แนะนำตัวเองว่าอย่างนี้อย่างนี้แม่คนนี้คนนี้คนนี้ แต่ก็ไม่เจอ จนเขาไปทำงานอยู่ที่แห่งหนึ่ง แล้วคนไทยแอร์โฮสเตสไทยบินไป เขาแนะนำตัวเองเป็นคนไทย แต่พูดไทยไม่ได้ เขาบอกว่าเขามีแม่เป็นคนไทย แล้วเขาก็ติดตามหาแม่ มาตลอดระยะเวลา แต่ไม่เคยเจอชีวิตไม่เคยสมบูรณ์ ชีวิตที่ไม่มีแม่ เขาบอกเป็นชีวิตเขาไม่สมบูรณ์มันขาดอะไรสักอย่างเขาเฝ้าภาวนาอยู่เสมอว่าขอให้พระเจ้า ดลบันดาลให้เขาเนี่ยได้เจอแม่ จะได้เจอหรือไม่เจอเดี๋ยวโยมจะได้ชม ภาพบรรยากาศที่อาตมาจะได้เปิดให้ดูกันต่อไปนี้
ขอต้อนรับเธอกลับสู่บ้านเท่านั้นเองนะฮะ Alright. According to your memory, how old do you think you live in Thailand?
When I asked my dad how old I was when I left Bangkok, he told me I was like 3 years old when I left.
3 years old.
Yeah.
ประมาณ3ขวบก็คิดว่าประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ Do you have any memory of your school life when you still at home?
Yeah.
Yeah. So you were about that age when you left Thailand.
I was about that age.
ก็น่าจะประมาณสัก2-3ขวบใช่ไหมฮะถ้าที่ดูจากรูปนะครับนี่นะฮะประมาณเนี้ยตอนที่เธอถ่ายรูปเธอบอกนะฮะว่าเธอออกจากประเทศไทยไปตามนี้นะครับ Now, how long have you been looking for your mother? I mean, literally looking for her.
I was looking for her since I was 12 years old, but I wasn't doing anything. I was just praying. I started it because one day I was dreaming of her. I saw her in my dream, but I couldn't see her face. I just saw her hair, and my cousins in Philippines kept teasing me that I don't have a mother and that my stepmom is not my real mom. So by then, I asked myself, who's my real mom then?
นี่คือตอนที่เธอใช้ชีวิตอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะฮะ And then
Yeah, so that gave me the courage to look for my mom. And I was young. I started to write a letter for my mom. I've seen her birth certificate, so I've seen her name, her birthday, the place where I was born.
You were writing Letters to your mother. Where do you send it to?
But I don't know where to send it. Because I thought it would have been, if you send a mail, you just take a bus, drop the letter, and she will receive it.
Did you do that?
The letter that I wrote to my mom, my stepmom, she took it, she threw it away.
นี่นะครับเหมือนในนิยายนะฮะมีแม่เลี้ยงครับเธอก็เริ่มเขียนจดหมายถึงแม่จริงก็เป็นการพร่ำพรรณนาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะแต่ในที่สุดก็
โยม นะ กว่าที่ เขาจะตามหาแม่เจอ นะเรานี่อยู่กับแม่วันนี้ท่านอุปทูตมีแม่มาด้วย หลายๆคนพาแม่มาในขณะเดียวกันก็พาลูกมาด้วย ชีวิตแต่ละชีวิตนี่นะโยมนะ คือถ้าเกิดมาแล้วมีพ่อมีแม่ครบนี่คือเป็นชีวิตที่เขาเรียกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ถ้าชีวิตขาดแม่หรือขาดพ่อเขาเรียกว่ามันเหมือนว่าครอบครัวนั้นเหมือนแพแตกเหมือนเรือแตก ชีวิตของจูดี้นะจูดี้นี่นะโยมไม่ได้จูดี้นี่ เขา ขาดแม่ ชีวิตไม่สมบูรณ์ เมื่อชีวิตไม่สมบูรณ์ต้องตามหาเพื่อเติมเต็มให้กับชีวิต มันเหมือนกับขาด อะไรสักอย่างหนึ่ง มันไม่เต็มชีวิตชีวิตนี้มันไม่เต็มเขาต้องแสวงหา เหมือนกับเราแสวงหาเงินแสวงหาทอง เหมือนอีกหลายๆคนก็เฝ้าแสวงหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่คนคนนี้เขาแสวงหาแม่ เรามีแม่ อยู่ขณะนี้ดูแลแม่ ให้ดี มีอะไรก็ ทดแทนพระคุณท่านให้เต็มที่ ก่อนที่ชีวิตเรานี้จะจากไป หรือว่าก่อนที่จะแยกทางกันไป นะเพราะฉะนั้น อาตมาก็ เห็นว่าเป็นโอกาสดีที่แม่ที่มีลูกมาด้วย บางทีเราอาจจะทำผิดพลาดพลั้งเผลอกัน โดยเฉพาะผู้เป็นลูก ที่กระทำผิดพลาดต่อผู้เป็นแม่ ซึ่งแม่นี้เปรียบเสมือนกับเป็นพระอรหันต์ของลูกเป็นพระพรหมของลูก เป็นทนายธนาคารของลูกเบิกได้โดยไม่ต้องฝาก และไม่จำกัดกาลเวลาด้วย บางทีดึกดึกดื่นๆยังมาเคาะเรียกประตูแม่อีกทั้งๆที่ไม่เคยฝากเอาไว้ นะ